สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาต่อกันตอนที่สอง การสกัด โลหะมีค่าออกจากหินแกรนิต มาจากภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับ เที่ยวที่แล้ว ได้ไปต้มไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูการต้มกันนะครับ ไปครับ หลังจากต้ม แร่ไป ถึงระดับน้ำเดือดนะครับ น้ำที่ออกมาจะเป็นสีนี้ ซึ่งผมมองว่า มันเป็นสีที่ สวยดีนะฮะ เป็นสีที่โอเค <laughs> หลังจากนี้ไป จะไปตกตะกอนมัน ว่ามันจะมีตะกอนอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ โอเคน้องๆ ได้น้ำมันมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมากรอง จะมากรองมันแล้วก็ เราจะตกตะกอนกันนะครับ กรองนี่ก็ใช้ สำลีนี่แหละครับ ยังไงอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะบอกไว้ว่า หลังจากเราต้ม ต้ม ต้มกรดเกลือกับ ไนโตรเจน โพแทสเซียมไนเตรตแล้วนี่ปล่อยปล่อยทิ้งไว้สักคืนหนึ่งจะดีมากนะฮะเพื่อให้ตะกอนพวก ตะกอนที่ว่ามันเราไม่ต้องการให้มันตกผลึกหรือว่าตกตะกอนลงไปให้มันเหลือแต่น้ำสารละลายตัวนี้นะครับ กรองก็ใช้กรองสำลีทั่วๆไปนี่แหละครับ กรองมัน เพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้มันสะอาดไปเลย นะครับ ก็ไม่ ใส่กรองลงไปนะฮะ ค่อยๆรินลงนะฮะค่อยๆรินลง ได้น้ำใสเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะ น้ำกรองจากแร่ธรรมชาตินี่ว่าฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นในพวกที่ไม่ใช่โลหะนี่นะฮะ มันจะเยอะมาก เพื่อนๆมองเห็นผึกไหม มันจะมีผึกอยู่ข้างในเนี่ย เนี่ยที่ผมบอกว่า ต้องปล่อยมันไว้ทิ้งมันไว้สักคืนหนึ่งก่อน เพราะว่าให้พวกนี้จับกันเป็นผึกไปก่อนพวกอโลหะต่างๆเนี่ยเมื่อมันมาทำปฏิกิริยากับกรดแล้วเนี่ย มันจะจับผึกในตัวของมันเอง ต้องปล่อยให้มัน ให้มัน มีเวลาให้มันนะฮะเราจะเราจะได้ง่ายในการมาตกตะกอน ไม่งั้นไอ้พวก พวกอโลหะต่างๆนี้มันจะมาด้วยแล้วตกตะกอนยากนะครับ โอเค ผมจะปล่อยให้ให้มันมันลงไปก่อนนะฮะ กองมันลงไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตกตะกอนกันอีกทีหนึ่งนะครับ อืม ครับ หลังจากกองครั้งที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะฮะกองด้วยสำลีค่ะผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไป ต้องกรองซ้ำมันสองครั้งนะครับ ให้น้ำมันใสเลย ไม่งั้นฝุ่นมันเยอะ เอ่อ งานจากแร่ธรรมชาตินี่ฝุ่นมันเยอะมากนะครับ ซ้ำเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้เลย ไม่งั้นจะมีปัญหาในการ ตกตะกอนโลหะนะครับ นี่นะครับ เอาให้น้ำใสเลยนะฮะ กรองให้น้ำใสเลย ครับถ้ากรองเสร็จแล้วยังไงผมจะ พาตก ตกตะกอนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเพื่อนๆ <coughs> หลังจากเรากรองแล้วนะครับ กรองครั้งที่สองนะครับ น้ำมันก็จะใสประมาณนี้ เวลานี้ผมจะหาทองคำ อยู่ในนี้ว่ามันมีทองคำไหม ทีนี้ก็ ใช้ยูเรียฆ่ากรดสักหน่อยหนึ่งครับเผื่อ มันมีความแปรปรวนของกรดเกลือกับ ธาตุในดินต่างๆนี้มันอาจจะทำให้เป็น กรดที่กัดกร่อนได้สูงได้นะฮะควรจะใส่ <coughs> ปุ๋ยยูเรียลงไปนะครับสักหน่อยหนึ่งอย่างน้อยก็สองช้อนนี่แหละครับพอ เสร็จแล้ว ผมก็จะ ตกมันด้วยด้วยอลูมิเนียมนะฮะ อลูมิเนียมสายไฟนี่นะครับ หรืออลูมิเนียมฟอยล์ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า ผมจะยังไม่ใช้อย่างอื่นมากระตุ้นมัน ผมจะไม่ใช้ โซเดียมเมตาไบซัลไฟต์มากระตุ้นมัน ผมจะไม่ใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือว่าโซดาไฟมากระตุ้นมัน ถ้ามันมีโลหะจำพวกทองคำเนี่ย มันออกมาแน่นอน ครับ หลังจากนี้ ผม จะใส่อลูมิเนียมลงไปนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับ แล้วค่อยมาดูตะกอนมัน ครับ ผมจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวเกินไป เสร็จแล้ว ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง นำกระบวนการสกัดทองตกทองลักษณะนี้จาก สินแร่หรือว่าจากแร่ธรรมชาตินำไปใช้ได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนขอให้ขั้นตอนมันสะอาดเริ่มตั้งแต่การ แยกโลหะ แยกแร่ที่มัน เป็นแร่เป็นเริ่มเป็นตัวมาแล้วเนี่ยออกจากดินไป แต่ถ้าคุณไปรวบมาทั้งหมดยังไงก็ไม่สำเร็จยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นแยกมันก่อนแล้วค่อยมาสกัด ในโลในลักษณะของแร่ธาตุแต่ละที่มันจะแตกต่างกันมากนะครับถ้า แร่ธาตุอันนั้นมันอยู่ในหินแกรนิตใช้กระบวนการลักษณะนี้ได้ได้เลยไม่ต้องสงสัย นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็เพื่อนสมาชิกที่ยังไม่ได้สมัครก็รีบสมัครมานะครับเดี๋ยวจะหมดโอกาสก่อนครับขอบคุณครับ